สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาเรียนรู้ เรื่องรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันนะคะ รูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกัน จากคลิปก่อนนี้เราเรียนรู้เรื่องรูปหลายเหลี่ยมที่คล้ายกัน เราก็ใช้นิยามตัวเดียวกันนะคะ เรามาทบทวนบทนิยามรูปหลายเหลี่ยมที่คล้ายกันนะคะ บทนิยามรูปหลายเหลี่ยมที่คล้ายกัน ก็ต่อเมื่อรูปหลายเหลี่ยมสองรูป นั้นมี หนึ่ง ขนาดของมุมเท่ากันเป็นคู่คู่ทุกคู่ และสองอัตราส่วนของความยาวของด้านคู่ที่สมในกันทุกคู่เป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน อันนี้คือบทนิยามของรูปหลายเหลี่ยมที่คล้ายกันนะคะ รูปสามเหลี่ยมก็ใช้บทนิยามเดียวกันค่ะ ทีนี้เรามาดูรูปสามเหลี่ยมนะคะ รูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันให้เป็นสามเหลี่ยม A B C แล้วก็สามเหลี่ยม D E F นะคะ สามเหลี่ยมสองรูปนี้จะคล้ายกันก็ต่อเมื่ออ่าทีนี้เรามาดูบทนิยาม บทนิยามของรูปหลายเหลี่ยมคล้ายกัน สามเหลี่ยม A B C คล้ายกับสามเหลี่ยม D E F ก็ต่อเมื่อ หนึ่งจากนิยามนะคะ มุมจะต้องเท่ากันเป็นคู่ๆนะคะ มุม A จะต้องเท่ากับมุม D มุม B จะต้องเท่ากับมุม E มุม E และมุม C จะต้องเท่ากับมุม F นะคะ อันนี้คือเท่ากันเป็นคู่คู่นะคะ มุมที่เท่ากันเป็นคู่คู่ และสองอัตราส่วนของความยาวที่สมในกันทุกคู่จะต้องเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันทุกคู่นะคะ อ่ะ เรามาดูด้าน A B A B นั้นสมในกับ D E เราก็ได้เป็นเขียนเป็นเศษส่วนได้เป็น A B ส่วนด้วย D E จะต้องเท่ากับด้านที่สมในกันอีกด้านหนึ่งก็คือ B C สมในกันกับ E F เราก็จะได้ว่า B C ส่วนด้วย E F ด้าน C A สมในกับด้าน F D เราก็จะได้เท่ากับด้าน C A ส่วนด้วยด้าน F D นะคะ อันนี้คือ สามเหลี่ยมสองรูปนี้คล้ายกัน อ่าทีนี้เรามาดูบทนิยาม รูปสามเหลี่ยมสองรูปคล้ายกันก็ต่อเมื่อรูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นมีขนาดของมุมเท่ากันเป็นคู่คู่สามคู่อันนี้ใช้สำหรับรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันนะคะให้เราดูที่มุมถ้ามีมุมเท่ากันเออมุมเท่ากันสามคู่แสดงว่าสามเหลี่ยมสองรูปนั้นคล้ายกันนะคะอ่ะ เราไม่ต้องไปดูด้านที่สมในกันก็ได้นะคะสำหรับรูปสามเหลี่ยมทีนี้เรามาดูรูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้ คล้ายกันไหมอ่ารูปสามเหลี่ยม D O G กับรูปสามเหลี่ยม C A T รูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้จะเห็นว่าเขาขีดมุมมาให้แล้วนะคะอันนี้หนึ่งขีดหนึ่งขีดก็คือ จะเท่ากับมุมนี้เหมือนกันสองขีดก็สองขีดสามขีดกับสามขีดนะคะเป็นมุมที่สมในกันเออ ทีนี้เรามาดู สามเหลี่ยม D O G คล้ายกับสามเหลี่ยม C A T อ่าเพราะอะไรเพราะว่ามีมุมที่ อ่ามีขนาดเท่ากันเป็นคู่คู่สามคู่นั่นก็คือดูตามที่เขาขีดไว้นะคะเราก็จะได้ว่ามุม D จะต้องเท่ากับมุม C นะคะและมุม O จะต้องเท่ากับมุม A และมุม G จะต้องเท่ากับมุม T นั่นก็คือมี มุมสามมุมที่เท่ากันเป็นคู่คู่นะคะ อ่ะเรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ จากรูปจงหาค่า x และ y อ่าเขากำหนดมาให้รูปสามเหลี่ยม A B C และรูปสามเหลี่ยม P Q R อ่า สามเหลี่ยมสองรูปนี้เขาไม่ได้บอกว่าคล้ายกันหรือไม่คล้ายกันให้เราดูเองนะคะ แล้วทีนี้ในรูปสามเหลี่ยม A B C นั้นเขากำหนดให้ความยาวของด้าน A B ให้มาสิบสองความยาวของด้าน B C ให้มาเก้าความยาวของด้าน C A ให้ x นะคะ และจากรูปจะเห็นว่ามุม A เท่ากับมุม P แล้วก็มุม B เท่ากับมุม Q นะคะให้มาสองรูปที่เท่ากันนะคะแสดงว่า มุมที่เหลือมุม C กับมุม R อาจจะต้องมีขนาดเท่ากันนั่นเองนะคะเรามาดูซิว่าเท่ากันจริงไหมวิธีทำ พิจารณาสามเหลี่ยม A B C และสามเหลี่ยม P Q R ก็จะได้เป็นมุม A บวกมุม B บวกมุม C ก็คือมุม A บวกมุม B บวกมุม C สามมุมนี้นะคะรวมกันแล้วจะเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเพราะว่าเป็นมุมภายใน มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมรวมกันแล้วจะได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะและสามเหลี่ยม P Q R อ่าทีนี้มาดูมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม P Q R เราก็จะได้ว่ามุม P บวกกับมุม Q บวกกับมุม R ก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเหมือนกันเพราะว่าเป็นมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเหมือนกันนะคะ เพราะขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม รวมกันเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ทีนี้มาดูมุม A มุม A จะเท่ากับมุม P ตัวนี้คือโจทย์กำหนดมาให้นะคะจะเห็นว่าเป็นหนึ่งขีดเหมือนกัน และมุม B เท่ากับมุม Q อ่ามีสองขีดเหมือนกันนะคะก็มีขนาดเท่ากันอันนี้คือโจทย์กำหนดมาให้นะคะ อ่ามันก็จะเหลืออีกอ่าคู่หนึ่งก็คือมุม C กับมุม R ในเมื่อสองมุมเท่ากันแล้วแสดงว่ามุมที่เหลือจะต้องมีขนาดเท่ากันเพราะว่ามุมภายในรวมกันแล้วจะได้กับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเหมือนกันนะคะอันนี้คือเป็นสมบัติของการเท่ากันเราก็จะได้ว่ามุม C จะต้องเท่ากับมุม R นั่นเองนะคะนั่นคือสามเหลี่ยม เอ บี ซี คล้ายกับสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ เพราะว่ามุมที่มีขนาดเท่ากันเป็นคู่คู่สามมุมนะคะมีมุมเท่ากันเป็นคู่คู่สามมุมแสดงว่าสามเหลี่ยมสองรูปนั้นคล้ายกันนะคะเราก็จะได้ อ่าทีนี้มาดูอัตราส่วน อัตราส่วนทำไมเราใช้อัตราส่วนเพราะว่าเราจะหาค่า x และก็ค่า y นะคะอ่าเราก็ใช้อัตราส่วนก็จะได้ว่า ด้าน เอ ซี ที่ใช้ด้าน เอ ซี เพราะจะหาค่า x นะคะด้าน เอ ซี สมในกับด้าน สมในกับด้าน พี อาร์ ด้าน พี อาร์ ก็จะได้เป็น เอ ซี ส่วนด้วย พี อาร์ เท่ากับ ด้าน บี ซี สมในกับด้าน คิว อาร์ นะคะก็จะได้เท่ากับ บี ซี ส่วนด้วย คิว อาร์ หรือถ้าเราแทนค่าก็จะได้เป็น เอ ซี เอ ซี ก็คือด้านนี้นะคะ จะเท่ากับ x นะคะส่วนด้วย พี อาร์ พี อาร์ พี อาร์ ด้านนี้ก็คือยาวเท่ากับสิบก็จะได้เป็น x ส่วนสิบ เท่ากับ R บี ซี บี ซี บี ซี คือด้านนี้นะคะจะยาวเท่ากับเก้าก็แทนด้วยเก้านะคะ คิว อาร์ คิว อาร์ อ่าด้านนี้ คิว อาร์ คิว อาร์ ยาวหกเราก็แทนด้วยหกนะคะ เราก็จะได้เท่ากับ x ส่วนสิบเท่ากับเก้าส่วนหก ทีนี้เรามาหาค่า x หาค่า x เราก็ สิบ หาร x ด้านนี้ให้เหลือค่า x ตัวเดียวนะคะเราก็ย้ายสิบ สิบทำอะไรกับ x อยู่ก็คือสิบหารกับ x อยู่นะคะ สิบหารย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะกลายเป็นคูณมันก็จะได้เท่ากับ x เท่ากับ เก้าคูณสิบ ด้านล่างนี้ก็คือส่วนด้วยหกเหมือนเดิมอ่ะ เราก็หาออกมาก็จะได้เท่ากับ เก้าคูณสิบก็เท่ากับเก้าสิบ หารด้วยหก หกเท่าไหร่ได้เก้าสิบก็คือ หกสิบห้าเท่ากับเก้าสิบก็คือตัวนี้นะคะ ได้ x เท่ากับสิบห้านั่นเอง อ่าและค่า x แล้ว เสร็จแล้วเรามาดูทีนี้มาหาค่า y หาค่า y เราก็ใช้ด้านที่มีค่า y นะคะ และจะได้หาค่า y ด้านไหนสมในกัน y ตัวนี้ สมในกับ เอ บี เราก็ได้ เอ บี ส่วนด้วย R P Q นี่นะคะสองด้านนี้สมในกันนะคะมีมุมปลายเหมือนกันนะคะ เราก็ได้เป็น ด้าน เอ บี ส่วนด้วยด้าน พี คิว คือตัวนี้นะคะเท่ากับด้าน เหมือนเดิมเราก็เลือกเอาด้านที่มันมีตัวเลขทั้งคู่นะคะเพื่อจะหาค่าตัวแปรได้จะมีตัวแปรแค่หนึ่งตัวนะคะเราก็เลือกด้าน บี ซี ส่วนด้วยด้าน คิว อาร์ เหมือนเดิม คิว อาร์ เหมือนเดิมนะคะ อ่า นี่ ด้าน เอ บี ส่วน พี คิว เท่ากับ บี ซี ส่วนด้วย คิว อาร์ นะคะเพราะว่าเท่ากันทุกคู่อยู่แล้วนะคะแต่เราเลือกคู่นี้เพราะว่า อ่า พี ซี ก็มีเขาบอกความยาวมานะคะ คิว อาร์ เขาก็บอกความยาวมานะคะมันก็จะเหลือตัวแปรแค่ตัวเดียวก็คือตัวแปร y นั่นเองเราก็แทนค่าก็จะได้เท่ากับ เอ บี เอ บี นี่คือโจทย์กำหนดมาให้นั่นก็คือสิบสองนั่นเองนะคะส่วนด้วย พี คิว พี คิว โจทย์กำหนดมาให้ก็คือ y เราก็แทนด้วย y ก็จะได้เท่ากับ อ่า บี ซี บี ซี โจทย์กำหนดมาให้ก็คือเก้าเราก็แทนด้วยเก้านะคะ คิว อาร์ คิว อาร์ โจทย์กำหนดมาให้ก็คือหกเราก็แทนด้วยหกทีนี้หาค่า y หาค่า y เราก็ใช้หลักการคูณทแยง อ่า หรือย้ายข้างเหมือนกันนั่นแหละอ่าทีนี้อันนี้ตัวนี้ y มันอยู่ข้างล่างเราก็เลยต้องใช้อ่า เมื่อคูณกันแล้วก็จะได้เป็นคูณทะแยงก็จะได้เป็นหกคูณสิบสอง ก็ได้เท่ากับสิบสองคูณกับหก ตรงนี้นะคะ เท่ากับเก้าคูณกับ y สิบสองคูณหกก็เป็นเจ็ดสิบสอง เก้า y ทีนี้หาค่า y ก็ย้ายเก้าหนี ย้ายเก้าหนีก็จะได้เป็น y เท่ากับ เจ็ดสิบสองส่วนด้วยเก้า เก้ากับ y คูณกันคูณย้ายหนีก็กลายเป็นหารนะคะก็จะได้เป็นเก้า แปด เจ็ดสิบสองก็จะได้ค่า y เท่ากับแปดนะคะ นั่นก็คือคำตอบก็คือ x จะเท่ากับสิบห้า y เท่ากับสิบแปดนะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ